สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาไหว้พระ ไหว้พระกันนะคะ ที่วัดพระพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ สาธุร่วมกันค่ะ วัดไหว้พระแก้วนะคะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวเราพามาชม เจดีย์นะคะ เจดีย์ เจดีย์อันนี้จะสร้าง กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เจดีย์เนี่ย นี่ค่ะ กำลังก่อสร้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ สวยงามค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะ ลงข้างล่างด้านนี้ก็ได้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ โอ้ยโอ้ย เข้ามาในนี้แล้วรู้สึกว่าเย็นมากเลยนะคะ เรือนไทยนะคะ ก็มากับฉันแต่ว่าจักเราไปทางไหน ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะถ่ายวิดีโอนะคะ
Okay, go that way.
สวัสดีค่ะขณะนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ
The past is gone, the future is not yet come. Now you want to be happy, happy now. Here and now. We be better smile, we will see the smile. Okay, now you can take photo in here. After that, I go to see other place. It's very beautiful. Okay, yeah, หยิบได้เลยจ้ะ โอเคเนาะจ้ะสาธุขอบใจโมทนาบุญมากๆจ้ะเชิญจ้ะถ่ายรูปกันได้ใครอยากได้ของที่ระลึกมารับกันได้ตรงนี้จ้ะ อ่าจ้ะได้มาสร้างบุญร่วมกัน You can stand in there about the like this, very beautiful, is very polite. When the Thai people see you like this, they they very happy. Uh-huh.
สวยมากเลยนะคะ
You are Malay in Singapore, right? My father is India. India or Indian? Indian. Okay. สาธุจ้า
สวยมากเลยค่ะ
นะครับพี่น้องเดินทางเข้าไปก็ขอเชิญได้นะครับ ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ สุโขโมทนา นายขัดคุณคำเหมือนโมทนานางคุณเชื่อมวงคำจันทร์ทำบุญสร้างโบสถ์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยบาท หลวงพ่อเจ้าคุณธรรมพีเจ้าวาด เราได้มาทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณบารมีเจ้าวาด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ
สร้างโบสถ์เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุโมทนา
สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาไหว้พระธาตุผาซ่อนแก้วด้วยจ้า
ครับตรงนี้ทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจ้ะ <laughs> มันมอง มองเห็นบ่ชัด <laughs> มองเห็นบ่ชัด มันมันมองบ่ค่อยเห็นดอกจ้ะ อืม มันสว่างหลายเองก็มองบ่เห็น อืม ไปไหว้ข้างใน บ่ อืม อ่ะ ใครซื้อประพองซื้อแล้ว เออ
ออกมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ หรือไปเดินดูก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้เมืองไทยอากาศร้อนอบอ้าวนะครับปีนี้ก็ ตกประมาณ สี่สิบห้าองศานะครับ
สวัสดีจ้า วันนี้ก็มา วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเด้อพี่น้อง สวยๆงามๆสาธุ สาธุร่วมกันเด้อพี่น้อง
และครอบครัวนะทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ โมทนานายพลสิริบันทำบุญ ครับตรงนี้เป็น พุทธสถาน มหาวิหาร พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ทรงสักดานุภาพนะครับ ที่เรามองเห็นพระพุทธรูปสีขาวเรียงซ้อนกันห้าองค์ นามว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ทรงสักดานุภาพนะครับ ท่านได้นำดอกไม้ไปบูชาด้านในวิหารนะครับ ทางวัดได้จัดเตรียมดอกไม้ไว้ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับผม และก็จะทำบุญที่โต๊ะโฆษกก็ขอ
ขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็มาเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเด้อพี่น้อง นี่ก็คืออะไรรอยพระพุทธบาทหรือว่าเป็นอะไร เนาะ นี่ก็ต้นโพธิ์ทอง กระฆังเงิน เดี๋ยวพาไปดู วัดพระแก้วไหว้พระแก้ว นี่ค่ะ พระแก้วสามฤดู มาไหว้พระกัน ไหว้พระกันเด้อพี่น้อง ไหว้พระแก้วมรกต อยู่วัด พระธาตุผาซ่อนแก้วเด้อจ้า จ้าวันนี้ก็มาเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเด้อพี่น้อง วิวก็ยังสวยงามเหมือนเดิมมารอบสองแล้วพี่น้องเอ้ย ชมวิว พาชมวิวก่อนพี่น้อง วิวสวยงาม ดอกไม้ก็สวยนะคะ
ไป โอเคไว้ไปมาตอนเจ้าฉันเนี่ยไว้
นั่นน่ะสิ ว่าก็หลวงตาอยู่นั่นมั้งค่ะ
โอเค
อยู่วัดนี้แหละค่ะ ท่านเป็นลูกวัดของพ่อ หลวงตาเรียกหลวงตาค่ะ เราจะลงไปข้างล่าง โอเค
ไปไปครั้งเดียว มีแต่คนไกลๆเขาเข้าไปแวะเที่ยวกัน
วัดนี้แหละที่นี่ไหม เราไปบ่อยเลย
ตอนเช้าๆเนี่ยคนเยอะเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้น
จ้ะสวย
เป็นกระจกเป็นอะไร
อันนี้ที่ยังใหม่ยังไม่ได้ไปเลยที่ข้างในอ่ะที่เป็นวัดอ่ะที่สวยๆทำใหม่
ทำมันทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
น่าจะเหมือนที่วัด
She's ready to go.
รองเท้าก็ใส่ไปก็ถอดอยู่ดี
โอ้ยร้อนสวัสดีค่ะพาเดินดูร้านของฝาก
ไปไหน
อันนี้เอามาค้ามด้วยเนาะ
ค่ะ ไม่มีเม็ดนะคะพี่ ข้าวเหนียว ได้นะคะส่งส่งด้านนี้ได้นะคะด้านหน้าตู้ได้นะคะ รับอะไรเพิ่มอีกนะคะ วันนี้กินเต็มที่แล้วเรา แจกได้ของพี่
มาร้านของฝาก สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเด้อชมวิวกันพี่น้อง ชมวิวนู้นถนนอยู่ไกลๆหน่อย ถนนอยู่ไกลๆแล้วโค้ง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 ขึ้นมาหน่อยถนน โค้งขึ้นมาโค้งขึ้นมา โค้งขึ้นมาก็มาวัดเนี่ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ ชมวิวทิวทัศน์เด้อพี่น้อง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว กลางวันกะแดดกะร้อนลมชิวชิวชิว ลมน้อยๆ อันนี้อยู่อยู่บองจอดรถเลยถ่าย สวัสดีค่ะ วิวสวยนะคะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ